นี่ค่ะ
โชว์หน่อย
นี่ค่ะ นะเปลี่ยนกล้วยเขาก่อนนะคะ อุ้ย โอ้โหมีค่ะนี่ค่ะ
อุ้ย
สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆและนะทุกท่านคะวันนี้จะพามากู้ลอบในอ่างนะคะ มากับพรานตีค่ะนี่ค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือบรรยากาศนะคะ ดู โอเคค่ะเราไปกู้ลอบกันเลยดีกว่าค่ะ
นี่ รอบกูแล้ว
มา ถึงรอบแล้วค่ะ
ไป
เดี๋ยวขอเปลี่ยนตากล้องก่อนนะคะ
นี่รอบ นี่ อันนี้รอบของเขา
มาค่ะมาดูกันว่าจะมีอะไรหรือเปล่า ไหนลองดูสินานแล้วนะคะไม่ได้มากู้เนี่ย ดูเอ้ย มีไหม โอ้โห โอ้โห มีค่ะนี่ค่ะ โอ้โห นี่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 อุ้ยอุ้ยมีกุ้งด้วย
โอ้ยมีกุ้งด้วย
หมานจัง
กุ้ง
นี่ นี่นี่นี่ค่ะโอ้โห เดี๋ยว นี่ก็แจ๋วสิ เดี๋ยวนะคะ มีปลากดด้วย นี่ค่ะ อุ้ย เกือบ นี่ค่ะ
ว่าปล่อยคืนดีกว่ามั้งตัวเดียว
ฮะ
ปล่อยไป
ปล่อยดีกว่า ไป
เขาไปขยายพันธุ์ก่อน
มา อุ้ยอะมาเลยมาเลย กระสงตัวใหญ่ นี่ นี่ก่อนค่ะ เดี๋ยววางไว้ต่อเลยนะคะ
งาตะแคง โอเค
ไม่จะลงไหน โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปลุ้นลูกต่อไปเลยค่ะ ทำไมเลี้ยงเงียบๆมา อุ้ย โอ้โห มีค่ะนี่ค่ะ ปลาบู มีปลาบูค่ะ แหม ไม่กระสงก็ปลาบู นี่ค่ะ น้ำขึ้นเลยมองหาโลบไม่เจอค่ะ นี่ค่ะ ถึงแล้ว ก่อนนะคะ ไหนดูสิ เดี๋ยว โอ้โห นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวตั้งหลักให้ดีก่อนนะคะแป๊บ นี่ค่ะ เกี่ยวเลย
ตัวเล็ก <laughs>
<laughs> แต่ก็ยังดี
ดีเปล่าผมว่าปล่อยมั้งเล็กขนาดนี้หรือจะเอา
หนูว่ามันเป็นพันต่อเหอะมันโตกว่านี้ไป
ดู
เดี๋ยวปล่อยเขาก่อนดีกว่า
ตัวมันยังเล็กขึ้นอ่ะ โชว์หน่อย
เดี๋ยวก่อน นี่ค่ะ
<laughs>
อ่ะโอเคขอปล่อยเขาก่อนนะคะ ไป
ตัวเล็กเกินเดี๋ยวให้โตหน่อย หย่อนไว้เหมือนเดิมนะ
เรือจะไปเรือจะไป
งาตะแคงเก่ง
อุ้ย
งั้นแหละได้แล้ว นั่นแหละ
โอเคค่ะเดี๋ยวดูลูกต่อไปเลย มาค่ะมาดูลูกนี้กัน
อุ้ยมีมั้งน่ะ ใหญ่ด้วยโอ้ยไหลร่วง
โอ้ดีกว่า
เห็นอะไรวะน่ะอะไรใหญ่ๆมีตัว
เดี๋ยว
เห็นดำๆอยู่เมื่อกี้ มีป่ะ โอ้มี
โอ้โห นี
โอ้ย
่
ใหญ่จนไม่อยากเอ้ย
โอ้ย
โอ้ใหญ่ใหญ่
นี่ค่ะ
ช่อนใหญ่อ่ะ
นี่ มาเทออกกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ ไซส์โตด้วยนะคะ นี่ค่ะ ไม่กล้ายกสูงค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวใส่ถุงกวนก่อน มาค่ะ มาดูลูกนี้กันค่ะ ดูค่ะ จะมีอะไรหรือเปล่า ต้องใช้ระบบนี้ค่ะ โอ้เดี๋ยวกันนะคะ อุ๊ย โอ้โหนี่นะคะ โอ้โห ดูค่ะ ลอบหักแต่ยังหมานอยู่นะคะเนี่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวขอไปวางไว้ที่เดิมก่อนนะคะ
ครับรอบลูกนี้นะครับ ครั้งที่แล้วที่ว่าผมโยนลงไป แล้วบอกเดี๋ยวเรามาดูกัน โดนอีกนะครับ โยนยังไงก็ได้นะครับ ข้างๆขอนไม้แล้วก็ขอให้ งาตั้งตรงอย่างเดียวพอ นะครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ไปค่ะ ไปดูลูกสุดท้ายกัน แป๊บนึงนะคะ รอบสุดท้ายเลยค่ะเนี่ยค่ะ ลูกสุดท้ายกัน อุ้ยอะไรขาวๆอ่ะ ปลาอะไรขาวๆขอดูหน่อย โอ้ โอ้โอ้ โอ้โห ดิน โอ้ ปลานิล กับปลากายโอ้เสียดายจังเลย นี่ค่ะ ยืดเลย เสียดายจังเลย เดี๋ยวขอเอาปลานิลออกก่อน มาค่ะมาสรุปปลากันนะคะ นี่ค่ะที่กู้มาทั้งหมด เฮ้ ดูเลยค่ะมีปลาช่อนอยู่ตัวหนึ่งค่ะแล้วปลากระสง ปลานิลปลาบู ปลายี่สกค่ะ และนี่ค่ะ ปลากาย นี่เลยหมานค่ะ นี่ โชว์หน่อยหมานเลยนะคะ โอเคค่ะ ชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมียพรานบ้านนอกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะหมานๆค่ะ